เข้ามาอยู่ในสวนทุเรียนแล้วแต่เขาบอกว่าให้ระวังทุเรียนจะตกใส่หัว ข้างหน้าเราคือแบบทุเรียนลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิ อันนี้เป็นพื้นดินอันนี้เป็นทุเรียนแบบห้อยลงมาแบบนี้เลย โหเนื้อสวยมากอ่ะ อันนี้ยังไม่หมดอันนี้มาอีกแล้ว
จะเห็นไปเรื่อยๆลูกไหนเล็กๆเนี่ยซึ่งท่านมาปลูกเองไว้กับมือนะครับซึ่งลุงทองใบนั้นได้ปลูกไว้กับมือเลยครับ
วันนี้พามาระยองเดี๋ยวเราจะไปกินทุเรียนกันแต่ว่าตอนนี้พามาดูชายหาด ที่ระยองกันก่อน
ทุกคนดูป่าทางเข้าดิสวยมาก
เลย
ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ เขียวชอุ่มแบบนี้เลยคือร่มรื่นสุดๆอ่ะ นี่คือระหว่างทางที่เราจะไปสวนทุเรียนนะ ให้ดูก่อนพักสายตาสักครู่ ใครที่เคยผ่านเส้นทางนี้ก็มาเมนบอกกันได้นะ คือแบบร่มรื่นจริงๆ
แล้วก็เลี้ยว
และสวนที่เรามาวันนี้ก็คือสวนลุงทองใบนั่นเอง เข้าไปด้านในกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปนั่งกินบุฟเฟ่ทุเรียน จริงๆในสวนมีหลายที่ให้นั่งเลยก่อนกินทุเรียนน่ะเราขอเขาเดินชมสวน
คือ
ก็จะมีทางสำหรับลูกค้าให้เดินเข้าไปชมสวนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เราไปวันธรรมดาคนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีมาเรื่อยๆ และแดดในสวนตอนนี้คือแรงสุดๆ
โอ้โห ดกมากทุเรียนเต็มต้นเลยดูสิ เห็นไหม เข้ามาอยู่ในสวนทุเรียนแล้วทุเรียนเยอะมากแต่เขาบอกว่าให้ระวังทุเรียนจะตกใส่หัวเห็นเปล่า ใครจะนั่งรถชมสวนก็ได้นะคนละห้าสิบบาทเองรถกำลังพาเที่ยว แต่ตอนนี้เรา exclusive กว่าเพราะว่าข้างหน้าเราคือแบบ ทุเรียนลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิ คือแบบต้นเตี้ยมากอ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นพื้นดินอันนี้เป็นทุเรียนแบบห้อยลงมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นน้องเล็ก ดู ทุเรียนใหญ่มากแต่ว่าไม่สามารถเด็ดได้นะทุกคนต้องไปซื้อที่หน้าร้านตอนนี้พี่เขากำลังกวนทุเรียนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า โอ้หอมมาก อันนี้ทุเรียนอะไรเหรอครับ
มีชะนีมีหมอน มีนกกระจิบ
อืม
ทุเรียนที่ว่ามัน มันไม่ได้เอาไปขายแล้วอ่ะ
อืมครับก็คือเอามากวน
ถ้าเอามากวน
ว้าว
เนี่ยคือมันได้ไงเราก็เลยเอาไว้กินเองได้
อืม เออเนื้อยังสวยอยู่เลย
มันได้
ตกแต่เนื้อสวยไงอืม
มากคนจีนอ่ะพี่เขาจะกินเละๆใช่อันนี้เขามาจากจีน
คนจีนชอบเละๆเหรอครับ
ใช่ใช่ เขา
คน
เอาแบบบอกเลยว่าเอาเละ
กิน
<laughs> คนไทยชอบแบบกรอบๆอืม
ๆหนูคนนึงให้หนูกินทุเรียนเละหนูไม่กินหรอก เอาแบบกรอบเลย
<laughs> ครับ มันแบบได้อรรถรสกว่า
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้หมอนทองนะคะพี่เขากำลังจะทำทุเรียนกวนครับ อืม โอ้
เนี่ยหมอนมัน
จริงๆด้วยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ดูมันเหนียวมากอะพี่
อืม
ตรงนี้นะครับ
หยิบไปเลย อย่าไปเลย
เอาแค่เอาแค่ตรงนี้พอครับ
ขอบคุณครับ
เหนียว
อ
โอเ
ืม
นี่เละ
ค
แล้วลองชิมดูว่ามันเป็นไงเขาไปกวนเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะพี่
กว่าอันนั้นอีกอ่ะ
อืม
ไม่ต้องไปเติมน้ำตาลของมัน
อืมหวานหอม <laughs> หวานกำลังพอดี
ตอนนี้ทุกคนกำลังให้ความสนใจทุเรียนที่เอามากวน จริงๆจะเป็นทุเรียนพันธุ์ต่างๆที่มันตกจากต้นแล้วเขาไม่ได้เอาไปขายหน้าร้านอ่ะ
อร่อยครับ
หนูว่ากะแล้วว่ามันต้องอร่อยลูกนะเพราะว่ามัน
โอ้แล้วถ้าคนรู้งี้แล้วเราจะมีทุเรียนกวนกินกันไหมเนี่ยมาอร่อย
คือรสชาติมันมีความหวานฉ่ำดีเลยนะ
<laughs>
เราเดี๋ยวไปนั่งรถต่อไหม
อะไรนะครับ
ไปนั่งรถต่อไหม
นั่งรถต่อไหม ตอนนี้ยังเปิดบุฟเฟ่ต์อยู่ปะครับ
ใช่
เปิดค่ะทางข้างในจะมีขนมจีน
อ๋อเปิดทุกวันเนาะ อ๋อ
แล้วถ้านั่งรถรางก็จะเป็นแจกไอติมทุเรียนตรงนู้นแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนตรงนี้
อ๋อ
แล้วเขาก็จะพาพี่ชมสวนไปถึงฝั่งนู้นเลย
อืม โอ้
ค่ะ ก็ซื้อตั๋วห้าสิบบาทก็คือนั่งแล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย
อืม
ไปดูสวนหมดเลย
อืม ครับ
แล้วก็จะบรรยายเรื่องการทำสวน
เขามีจอดไหมนะครับ
จอดได้
จอดเหรอ
จอดถ่ายรูปได้
อืมแบบขอลง
ถ้าเกิดว่าพี่เห็นว่าตรงไหนมันเป็นมุมถ่ายรูปพี่ก็บอกว่าจอดเขาก็จะจอด
อืมครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตอนนี้รถกำลังออกแล้ว กำลังมุ่งหน้าเข้าสวน <laughs> ขอบคุณครับ
ทุเรียนยังไม่หมดอีกเหรอ
<laughs> นั่งรถชมแล้วก็ได้ข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
ส่วนทางฝั่งด้านซ้ายด้านขวาครับที่เห็นเป็นไม้ไผ่ครับก็จะเป็นการค้ำครับ
ของกินเต็มไม้เต็มมือไปหมด
แต่ที่เห็นเป็นเชือกฟางนะครับก็เป็นต้นไม้เนื้ออ่อนครับถ้าเกิดว่ามีการกิ่งหักกิ่งดอนเนี่ยก็จะทำให้เราเสียผลผลิตได้ครับดีหน่อยก็แค่กิ่งกิ่งเดียวมะปรางครับที่เห็นเป็นใบเรียวๆเหลี่ยมๆเล็กๆเนี่ยจะเป็นต้นมะปรางครับ ซึ่งมะปรางนี้เราได้ทำการเก็บผลผลิตเสร็จไปแล้วครับในช่วงเดือนธันวาคมกราเนี่ยครับ ซึ่งในการเร่งผลผลิตทรงกลมครับ
อันนี้เป็นทุเรียนก้านยาว ก้านจะยาวกว่าทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆ
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับต้นใบใหญ่ๆนะครับใบใหญ่ๆก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์แดงอินโดครับ ซึ่งทุเรียนพันธุ์แดงอินโดนี่ครับเป็นต้นเดียวครับและต้นแรกเลยครับในสวนลุงทองใบที่ได้นำมาปลูกในตอนนี้ครับ
โอ้มีหลายสายพันธุ์เลย
ซึ่งก็ยังไม่มีผลผลิตให้เห็นเลยครับจากด้านทุเรียนพันธุ์แดงอินโดนี้ครับ ช่วยเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มสารอาหารในดินด้วยครับทางด้านซ้ายมือครับ
อืม
เนี่ยหกเจ็ดปีครับแต่ว่าต้นก็จะโตเร็วนิดนึงครับทางด้านการดินมากองไว้ที่โคนครับ
อันนี้เขาจะเอาดินมากองกองที่โคนเพื่อแบบไม่ให้ฝนตกแล้วน้ำขังอะไรอย่างเงี้ย
ไปไม่ไอ้อะไรวะ
ในการสุกของเขาครับจะไม่เท่ากันกับทางด้านทุเรียนแต่ละสายพันธุ์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์ชะนีเนี่ย ก็จะมีระยะเวลาในการสุกประมาณเก้าสิบวันครับ ตั้งแต่เขามีเป็นลูกเล็ก
อันนี้ต้องซื้อป่ะครับหรือว่า
ๆไม่ไม่ต้องครับนะครับ
คนละถ้วยก็ได้ ไม่ต้องอยู่
แล้วแต่เลยครับเป็นเลย
ไม่รู้
อันนี้ยังไม่หมด อันนี้มาอีกแล้ว
ลูกเขาด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลดด้วยนะครับ เช่นกันนะครับ
อืม
อันอันนั้นก็พอดีแล้ว ซึ่ง แต่ถ้าเกิดน้อยไปก็ทำให้ลูก
อร่อยอ่ะ อืม ชื่นใจมาก ตอนนี้กำลังจะข้ามไปอีกฝั่งแล้ว
ซึ่งประโยชน์ก็จะช่วยให้รากเขาแข็งแรงโคนเขาแข็งแรงครับ แล้วก็เป็นโรคได้ยากครับ ใช่ครับ ส่วนด้านซ้ายมือน่าจะเป็นบ่อน้ำที่เราใช้รดน้ำผลไม้ทั้งหมดในสวนลุงทองใบครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วครับค่อนข้างที่จะแล้งแล้วครับ
โอ้เต็มต้นเลย โอ้ทุเรียน ดูสิ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแบบว่าเหมือนบรรยากาศอยู่ในถ้ำทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก
ใบท่านได้ปลูกเองไว้กับมือเลยครับ
อืม
ส่วนทุเรียนที่เราจะพาไปชมนี้ครับเป็นทั้งหมดสามสายพันธุ์ครับปีเลยครับซึ่งลุงทองใบท่านได้ปลูกไว้กับมือเลยครับของเขาครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไอ้ซ้ายมือนะครับซ้ายมือขวามือครับจะเห็นใบใหญ่นะครับ ก็จะเป็นต้นมังคุดครับ ซึ่งมังคุดนี้ก็จะเห็นลูกเขาได้ยากหน่อยครับเพราะว่าลูกเขาอยู่ใต้ต้นใต้ใบครับ
อืม
ด้านมังคุดครับ
ต้นมังคุด
ซึ่งด้านขวามือเนี่ยมองขึ้นไปจะเห็นลูกเขียวๆนวลๆนะครับ ซึ่ง
สำหรับใครที่ไม่ได้มากินบุฟเฟ่ทุเรียนด้านหน้าสวนเขาก็จะมีทุเรียนมีผลไม้ต่างๆวางขายเต็มเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสละมังคุดนี้เราก็ซื้อแบบเป็นลูกนะไม่ได้กินแบบบุฟเฟ่ตอนนี้กลิ่นสละคือหอมมากๆอยากให้ได้กินเลยเราสามารถเลือกทุเรียนในกองเนี่ยเอาไปชั่งกิโลได้เลยวันที่เราซื้อหน้าสวนนะทุเรียนอยู่ที่โลละสองร้อยก็ยังแพงอยู่เลยนะสรุปแล้วหนึ่งลูกที่เราเลือกไปอ่ะตกที่ห้าร้อยสี่สิบกว่าบาทเนี่ยซึ่งถ้าใครมากินบุฟเฟ่จ่ายแปดร้อยเก้าสิบได้กินทุเรียนแบบไม่อั้นด้วยความที่อยากกินทุเรียนสดๆลูกเดียวแต่ว่าไม่อยากกินแบบเยอะๆก็เลยรู้สึกว่ากินแค่หนึ่งลูกก็พอซื้อเสร็จแล้วจะเอากลับก็ได้หรือใครจะสะดวกนั่งกินที่สวนต่อก็ได้เหมือนกันเราก็นั่งกินที่นี่ต่อเลยจ้า
อันนี้เป็นอันที่เขาหั่นให้แล้วนะ โอ้ โหเนื้อสวยมากอ่ะดูดิ ทุเรียนสดๆนะจ๊ะ เราจะลองชิม อืม อืม เข้าไปเดินชมสวนทุเรียนมาร้อนมากทุกคนใต้น้ำแตงโมแบบเย็นๆชื่นใจคือแบบอืมสดชื่นมาก แก้วละสามสิบบาท นอกจากทุเรียนแล้วเขาก็ยังมีศูนย์อาหารต่างๆนานานะ แล้วเราก็ ต้องเก็บทิ้ง เป็นการกินทุเรียนหนึ่งลูกที่แบบ อิ่มมาก แล้วก็ไปขึ้นรถเที่ยวชมสวนมาก็มีของให้กินตามทางอีก ซึ่งก็อิ่มสิ โอ้โห อ่ะเหลือนิดนึง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่มีสวนทุเรียนเด็ดๆร้านทุเรียนราคาดีๆแนะนำมากันได้เลย ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ